หวัดดีจ้าหวัดดีจ้ามื้อนี้ฝนข้างนอกบ่ดีจ้าว่าสิออกไปเฮ็ดคลิป ก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวกินนะจ้ามาเฮ็ดกับข้าวมาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดหยังนะจ้านะ มาเบิ่งกันว่ายายสิเฮ็ดหยังกินข้าวนะจ้านะมา มาเบิ่งวิธีบ้านๆวิธีบ้านๆของยายแต้มเด้อจ้าเด้อ นี่นะยายแต้มสิเฮ็ดนะจ้าเนาะ ว่าสิซุปมะเขือจ้ะ ซุปมะเขือมะเขือนี่นะจ้ะมะเขือมะเขือม่วงน้อยๆนะจ้ะ ยายเผาแล้วเนี่ยยายก็คั่วเอาแต่ข้างในมันเนาะจ้ะเนาะ เผาแล้วก็คั่วเอาแต่ข้างในมันจ้ะ หลายหน่วยอยู่จ้ะแต่มันหน่วยหน่อยนะจ๊ะมันก็ได้ได้ได้สำนีนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ เครื่องปรุงของเขาก็มี มาใส่ปลานะจ๊ะสีสีเฮ็ดใส่ปลานะจ๊ะนี่คือปลาซาบะนะจ๊ะเด้อฮ้อนๆนะจ๊ะเนาะ ปลาซาบะ แล้วก็มีพวกหอมจ้ะพวกหอมพวกอย่างนี้ล่ะจ้ะเนาะ แล้วมาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดแบบไหนนะจ๊ะเนาะอยู่กันกินแบบบ้านๆนะจ๊ะเนาะ อันนี้ยายสิใส่โคกหินด้วยจ้ะบังดูมาอยู่เมืองนอกเมืองนามีโคกหินด้วยจ้ามีโคกหินนะจ๊ะ มื้อนี้ยายสิใส่โคกหินจ้ะ นะจ๊ะโคกหินบ้านเรานะจ๊ะนะจ๊ะเครื่องปรุงกันนี่แหละจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหลายแซ่บหลายจ้ะแล้วก็นี่ก็ผงชูรสเฮานะจ๊ะเนาะโอ้น้ำปลาเฮานะจ๊ะ เครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะแล้วก็นี่ไหปลาร้าเรานะจ๊ะนี่คือไหปลาร้านะจ๊ะ อันนี้ก็พริกป่นจ้ะมาจ้ะเรามาตำน้ำกันนะจ๊ะมาใส่น้ำกัน ตอนแรกยายขอตำปลาก่อนนะจ๊ะเนาะ ตำปลาก่อน คิดซะว่าสิแก้วปลาหรือแก้วเห็ดนะพี่น้องปลาคือหลายแท้ปลาตั้งสามชิ้นพอ พี่น้องว่าแก้วอย่างดีเขาเอิ้นแก้วอย่างไง ว่าสิออกไปหาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอข้างนอกนะจ๊ะเนาะฝนก็เลยไปปล่อยก็เลย ถ้าไปออกมาก็เสียงก็สิเปลี่ยนอีกก็เลยสิบ่ออกไปนะจ๊ะเนาะ แต่เมื่อนั้นออกไปก็เจอแล้วนะจ๊ะ แก้วปลาเอิ้นแก้วปลาก็ได้นะจ๊ะนะพี่น้องป่นปลานะจ๊ะ เอิ้นป่นปลาก็ได้ พอปลาสิหลายกว่ามะเขือจ้ะ มะเขือซื้อมาประมาณสิบกว่าหน่วยจ้ะมันหน่วยน้อยนะจ๊ะเนาะหรืออาจสิเป็นเพราะย้ายอัน ย้ายปิ้งสุกโพดจ้ะจนแห้งนะจ๊ะจนแห้งจะได้เลยได้ขวดเอาใส่ข้างในมันนะจ๊ะเนาะ ใส่โคกหินนะจ๊ะมื้อนี้ใส่โคกหิน มาเด้อจ้าผู้ใดพอได้กินข้าวเด้อจ้ะ มากินข้าวนำกันมากินข้าวนำกัน นี่เฮาสิมาใส่มะเขือนะจ๊ะเฮาสิมาใส่มะเขือ มะเขือ ใส่มะเขือไปเลย บ่มีเหียมีแห้งพี่น้องโคกหินมันหนักนะจ๊ะเนาะสากหินหินมันหนัก <laughs> ยายบ่ค่อยมีเหียมีแห้ง นะจ๊ะทีนี้เราจะมาใส่พริกป่นนะจ๊ะ พริกป่นมาจากโคราชจ้ะ แดงดีดีพี่น้องโมมาจากโคราชเพิ่นเอามาฝากพริกโคราชยังเผ็ดเลยนะจ๊ะเนาะ พริกโคราชยังเผ็ด แล้วก็แดงดีด้วยโมมาจากจากโมกลับมาจากบ้านจ้ะเพิ่งกลับมาจากบ้าน สนามบินเพิ่ง ให้มาเป็นบางเที่ยวจ้ะเขาเลยกลับมาจากบ้านเขาเลยเอามาฝากจ้ะ เอิ้นแก้วยังพี่น้องเอิ้นแก้วปลาบ่บ่ต้องเอิ้นซุปมะเขือกับมะเขือตรงมาจากเอิ้นแก้วปลานะจ๊ะเนาะ แก้วปลานี่ยายสิใส่ปลาร้านะจ๊ะมาดูให้ปลาร้าของยายแต้มก่อนนะจ๊ะ อือหือ โอ้ย ปลาร้านะจ๊ะ เค็มซะบ่เนาะพี่น้องนะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะปลาร้ายายแต้มปลาร้ายายแต้มทำเองนะจ๊ะ ผงชูรสจะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่เอาใส่อีกจังหน่อยนะจ๊ะเนาะ ที่ตาใส่เป็นทุกอันส่วนกับเกรงใจ <laughs> แล้วที่มันกันจัดจังใส่น้ำปลาเนาะ ยายว่ายายสิใส่อัน มะนาวนะจ๊ะเนาะ ยายบ่มักกินที่มันเป็นน้ำหลายนะจ๊ะเนาะ ยายมักแบบอีหยังที่มันเป็นข้นๆจ้ะพวกแกงพวกหยังยายก็บ่ค่อยมักนะจ๊ะเนาะยายมักอะไรที่มันเป็นแบบ เป็น บ่บ่ค่อยเป็นน้ำนะจ๊ะยายมักนะจ๊ะยายสิใส่มะมะขามน้อยนึงนะโอ้มะนาวน้อยนึงนะจ๊ะเนาะ เบิ่งมันสิเป็นยังไงแก้วปลาคิดว่าแก้วปลานะจ๊ะว่าแม่นแก้วดอกป่นซะเนาะจ๊ะเพราะว่าเราบ่ได้ใส่น้ำหลายเนาะจ๊ะเนาะ ตายตาย กินคนเดียวได้จ้ะพี่น้องไม่ไปกินน้ำได้นะ ลูกกับเจ้าเขาก็ไปกินน้ำนะจ๊ะ กินกันนะพี่น้องนะ อืม แซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้อง บ่ใส่หยังเลยน้ำปลาก็บ่ใส่เราจ้ะพอดีแล้วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวยายแต้มสิเอาใส่ถ้วยนะจ๊ะเราสิเอาผักใส่น้ำนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวจังไดยายแต้มจัดถ้วยกันเด้อจ้ะเด้อ นะจ๊ะนะจ๊ะ มาจ้าแล้ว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 นะจ๊ะเนาะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ มาเด้อมากินน้ำกันนะจ๊ะ อันนี้ก็คือส้มผักเสี้ยนจ้ะ ส้มผักเสี้ยนพี่น้องส้มผักเสี้ยน แล้วก็มีผักนะจ๊ะผัก พี่น้อง ยายแต้มมากินข้าวอัน มากินข้าวแข็งจ้ะ ข้าวแข็งผสมข้าวเหนียวพี่น้องลองเบิ่งเด้อแซ่บแซ่บพี่น้องเพราะว่าถ้ากินข้าวหอมมะลิเนี่ยถ้าเกิดว่าหุงเรากินเลยนะมันแซ่บมันจะถ้าถ้าปล่อยไว้มันเย็นแล้วมันสิแบบ ปล่อยไว้มันเย็นมันบ่แซ่บจ้ะ ข้าวหอมมะลินะจ๊ะยายก็เลยกินข้าวแข็งผสมข้าวเหนียวพี่น้องแซ่บแซ่บเห็นบ่เนี่ยจ้ะเพราะว่าบ้านยายนี่ต้องหุงข้าวไว้เป็นหม้อจ้ะหม้อบางใหญ่เลยนะจ๊ะเพราะว่าอยู่นำกันหลายคนเวลาเพิ่นหิวนะ เวลาเขาหิวเขาก็หากินเลยจ้ะเขาบ่ได้มานั่นกับเฮานะจ๊ะเนาะหุงเราก็ใส่ หุงเรียบร้อยเราใส่กล่องไว้จ้ะใส่กล่องเราใส่ตู้เย็นไว้จ้ะให้มันเย็นเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ถึงเวลาเขาหิวเขาก็ลงมา เขาก็สิมานั่นไอเขาสิมาอุ่นกินของเขาใส่ไมโครเวฟกินของเขาเองนะจ๊ะเนาะบ้านยายสิกินกันแบบง่ายๆเรากับเขากับเขาเขาสิเฮ็ดของเขาเองนะยายบ่ได้มาห่วงนำเขานะจ๊ะเนาะ อืม ผักเสียงพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ แป๊บนึงจ้ะยายลืม ยายแต้มกินข้าวกับน้ำพี่น้อง นะจ๊ะนะ ยายแต้มกินข้าวกับน้ำ มาได้อจ้ะเด้อ ใส่เสื้อแขนยาวก็เลยบ่ทันได้ถอดพี่น้องว่าสิออกไปข้างนอกเลยบ่ออกไปจ้ะ แดดออกแล้วได้พี่น้อง แดดออกแล้ว มาจ้ะมาจ้า ผักเสียนนะจ๊ะกินยามใดก็แซ่บยามนั้นนะจ๊ะน้องส้มผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ ชีวิตยายแต้มอยู่แบบนี้แหละจ้ะกินข้าวตั้งโต๊ะบ่เป็นข้าวดอกจ้ะบ่แซ่บโต๊ะกับข้าวก็เก็บให้เบิดเลยแล้วจ้ะสองโต๊ะป่ะก็เลยนั่งกับพื้นเนาะเพราะอยู่อย่างลูกเขาสิบ่มากินนำจ้ะเขามาลงมาพ่อถ้าเขามาพ่อถ้าเขาสิหิวเขาตักแล้วเขาก็ไปกินอยู่หน้าคอมเขาจ้ะบ้านยายซื้ออยู่กันแบบเบิดเบิดแบบแฟร์ๆไปเลยจ้ะแล้วแต่ผู้ใดสิอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเลยนะจ้ะบ้านยายสิบ่มีข้อกำหนดบ่มีข้อบ่มีมาตรฐานของชีวิตอยากทำอะไรก็ทำไปนะอืมแซ่บเนาะอืมแจ่วปลาบ้านเฮาที่เพิ่นที่ที่มันเป็นน้ำอะจ้ะยายบ่มักยายบ่ค่อยกินอยู่บ้านเฮาก็ยายก็บ่กินจ้ะยายมักอิหยังที่มันเป็นแบบเหนียวๆแบบนี้แหละจ้ะมื้อนี้เจมลูกชายคนนึงก็ไปรับลูกสาวสิเอากลับมาหอจ้ะลูกสาวเขาสิกลับมาหอเพิ่นลูกชายคนนึงกลับมาบ้านแต่เมื่อคืนนี้แล้วจ้ะงานเขาเริ่มเฮ็ดแล้วนะจ๊ะเนาะดูได้ยินข่าวว่าร้านนวดสิเปิดอาทิตย์หน้าจ้ะแต่ยายบ่ทันเฮ็ดดอกจ้ะยายรอให้เขาเปิดก่อนมาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ ผักเสี้ยนแซ่บหลายพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะ พี่น้อง ยายว่าคลิปนี้มันสิยาวนะจ๊ะเนาะก็ยายกินข้าวก่อนนะจ๊ะเด้อ จังใดก็ เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดไอ้ subscribe ให้ยายด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งให้ยายด้วยนะจ๊ะเพื่อมีคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะจังใดก็ฝากกดติดตามในด้วยจ้าจากอีสาน ยู เค จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้ายายกินข้าวก่อนกันนะจ๊ะเด้อ นะจ๊ะเนาะ